ขอโอกาส <coughs> วันนี้จะพูดถึงจิตดวงนี้มันท่องเที่ยวอยู่ในวัฏสงสาร มันไม่มีวันตาย จิตดวงนี้มันได้หลงมาในสามสิบเอ็ดภพภูมินี้ ยาวนานเหลือเกิน บางครั้งมันก็มีบุญวาสนา มันก็ได้เป็นพระมหากษัตริย์ บางครั้งมันก็ได้เป็นโจร บางครั้งมันก็ได้เป็นพระ บางครั้งมันก็ได้เป็นคนที่มิจฉาทิฏฐิ มันได้ท่องเที่ยวไปตามวิบากกรรม ที่มันได้สะสมสร้างมา ที่มันได้หลง หลงอยู่ในอารมณ์ต่างๆ ที่มันท่องเที่ยวเดินทางมา มันรับอารมณ์ต่างๆเข้ามาก็คือ มันรับอารมณ์ที่รักเข้ามา แล้วมันก็รับอารมณ์ที่ชังเข้ามา แล้วมันก็เกิดภพเกิดชาติสืบๆกันมา เป็นวิบากกรรมท่องเที่ยวอยู่ในสามสิบเอ็ดภพภูมินี้ ไม่จบไม่สิ้น ถ้าวันนี้เรายังจะปล่อยให้มันล่องลอยไปตามวิบากกรรมตามอะไรอย่างนี้ คติที่ไปอย่างเงี้ย โอกาสที่จะไปทุกขติก็มากกว่าสู่สุคติ ปกติจิตของคนเราก็คือมันจะไหลไปทางต่ำอยู่แล้วโดยธรรมชาติ ก็คือมันจะคุ้นเคยกับเรื่องรักโลภโกรธหลงอยู่เป็นประจำอยู่แล้ว บางครั้งเรามีความดีเพียงเล็กๆน้อยๆเราได้ไปสวรรค์อย่างเงี้ย แต่ว่าความที่ไม่ดีที่เราทำไว้มันมีมากมายเหลือเกิน มันก็ยังรอเสวยผลให้กับเราอยู่ ถ้าเกิดว่าเรายังทำนิพพานยังไม่แจ้งอย่างนี้ เรายังไม่สามารถทำพระนิพพานให้แจ้งได้ถึงที่สุดอย่างนี้ เราก็คงจะท่องเที่ยวอยู่อย่างนี้ สังสารวัฏนี้ยาวนานเหลือเกิน พระพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ก็ได้สะสมสร้างบารมีสามสิบทัศกว่าจะเต็มแต่ละหนึ่งพระองค์หนึ่งพระองค์เพื่อที่จะรื้อขนสัตว์โลกออก แต่ละหนึ่งพระองค์หนึ่งพระองค์ก็มากมาย มันนับเป็นตัวเลขไม่ได้ว่าเท่าไหร่ แม้ขนาดนั้นพระพุทธองค์ก็ได้ตรัสว่าหมู่สัตว์ทั้งหลายที่จะข้ามฝั่งนี้มีน้อย ส่วนใหญ่ในสามสิบเอ็ดภพภูมินี้หมู่สัตว์เยอะแยะเต็มไปหมดเลย เราระลึกเท่าไหร่เราก็ระลึกไม่ออก กว่าหนึ่งดวงจิตของเราจะมาได้ยินได้ฟังคำสอนพระพุทธเจ้า กว่าจะศรัทธากว่าจะปฏิบัติกว่าอินทรีย์จะแก่กล้า เราผ่านพระพุทธเจ้ามามากมายบางท่านก็ผ่านมาตั้งแต่ยุคสมัยสมเด็จองค์ปฐมแล้วก็มาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ เพราะความดื้อของเราเราก็ยังลอยนวลอยู่เพราะว่า มันไม่ฟังมันดื้อมันไม่เดินตาม มันไม่ศรัทธาอินทรีย์มันไม่แก่กล้า มันก็ทำทั้ง ดีทั้งชั่วทั้งดีทั้งชั่วปนกันไป มันก็บุญให้ผลมันก็เสวยความดี กรรมไม่ดีให้ผลมันก็เสวยความไม่ดี มันได้เดินทางอยู่อย่างนี้ยาวนานเหลือเกิน วันนี้เราไม่ได้คิดอะไรเราอาจจะคิดว่าเรากำลังสนุกสนานกับเรื่องกามคุณอยู่ เรื่องมีผัวมีเมียเรื่องอะไรต่างๆอย่างนี้ แล้วเราสนุกสนานเราเพลิดเพลินอยู่ในการเปลี่ยนคู่ครองอะไรอย่างนี้อยู่ เราอาจจะคิดว่าไม่เป็นไรนรกมีพวกเยอะดี วันนี้เราอาจจะพูดสนุกได้แต่เมื่อวันที่เราหมดลมหายใจไปหมู่สัตว์ที่อยู่นรกนี้ ได้ร้องโหยหวนแบบไม่รู้จะโหยหวนยังไงว่าถ้ามีโอกาสได้เป็นมนุษย์นี้จะไม่ทำอย่างนี้อีกเลย จะสร้างแต่คุณงามความดี พอได้มาเกิดเป็นมนุษย์มันก็ลืม มันก็ลืมมันก็มาทำทั้งดีทั้งชั่วทั้งดีทั้งชั่วปนกันไปอยู่อย่างนี้ มันไม่มีอะไรน่ากลัวกว่าที่นรกอีกแล้ว นรกนี้โทษนี้กล่าวกันไม่หวาดไม่ไหวไม่มีการ ไม่มีการที่จะหยุดจะหย่อนโดนทำโทษอยู่ตลอดตายฟื้นตายฟื้น จนกว่าจะหมดวิบากกรรมได้มาจุติเป็น อะไรต่างๆตามเหตุปัจจัยที่เราได้สร้างที่มันให้ผลต่อ ส่วนสวรรค์นี่ก็คือมันมีแต่ความสุขอย่างเดียวเลยก็คือสุขของมนุษย์ที่ว่าสุขที่สุดรวยที่สุดสมบูรณ์แบบที่สุดเพียบพร้อมที่สุด ระดับพระเจ้าจักรพรรดิเลยอย่างเงี้ย ถ้าเทียบกับสุขของสวรรค์แล้วห่างไกลกันเหลือเกิน เรื่องความประณีตเรื่องความละเอียดเรื่องความสวยอย่างนี้ เราได้เพลิดเพลินอยู่ในกามคุณทั้งห้าอย่างเงี้ย นานแสนนาน กว่าหนึ่งดวงจิตหนึ่งดวงจิตที่จะไม่ยึดติดทั้งดีทั้งชั่วได้กว่าจะข้ามฝั่งไปได้แต่ละหนึ่งดวงจิต วันนี้คำสอนยังอยู่สมบูรณ์ที่พระองค์ได้ประทานไว้ในมรรคมีองค์แปดศีลสมาธิปัญญาอย่างนี้ ถ้าหากเราไม่มีศรัทธาอินทรีย์แล้วอย่างอื่นมันก็จะไม่ตามมาเลยถ้าเราไม่ได้ยินไม่ได้ฟังอย่างนี้ ผู้ที่จะเป็นพระโสดาบันได้อย่างนี้ก็ต้องมีศรัทธาอินทรีย์วิริยะอินทรีย์สติอินทรีย์สมาธิอินทรีย์ ปัญญาอินทรีย์ในแต่ละรอบของแบบปุถุชน แล้วก็พระโสดาบันพระสกทาคาพระอนาคาพระอรหันต์อย่างนี้อินทรีย์มันจะต้องแก่รอบขึ้นมาแต่ละรอบแต่ละรอบกว่าเราจะข้ามฝั่งได้แต่ละหนึ่งดวงจิตหนึ่งดวงจิต วันนี้เรามีโอกาสได้ยินได้ฟังเราโชคดีแล้วส่วนท่านที่ยังไม่ได้ยินไม่ได้ฟังเราก็ไม่สามารถช่วยอะไรได้ เรามาเพียรมาเตรียมตัวก่อนตายแล้ว เราก็จะสามารถไปสู่สุคติได้เราเลือกทางเดินได้ หากเราเดินได้ถึงที่สุดอย่างเงี้ยอินทรีย์เราแก่กล้าเราก็จะข้ามฝั่งไปชาตินี้เลย หากหลุดจากศาสนาพระพุทธองค์ไปแล้วนี่อีกนานแสนนานนับเป็นไม่รู้ตัวเลขเท่าไหร่กว่าพระพุทธเจ้าจะมาอุบัติขึ้นแต่ละหนึ่งพระองค์หนึ่งพระองค์อย่างนี้ แม้เราจะไป ได้ยินได้ฟังในศาสนาอื่นถ้าเราไม่สร้างเหตุไว้ตั้งแต่ศาสนานี้ศาสนาอื่นเราก็ยังอินทรีย์อ่อนถ้าเราสร้างเหตุตั้งแต่ชาตินี้ หากเราบรรลุมรรคผลได้เราก็จะได้บรรลุมรรคผลหากเราบรรลุมรรคผลไม่ได้อินทรีย์เราก็จะไปแก่กล้าอยู่ในศาสนาพระพุทธเจ้าองค์ถัดไปเราก็จะข้ามฝั่งได้ เราอย่ามัวแต่ประมาทกันอีกเลยให้เรามารักษาศีลตั้งแต่วันนี้ ก่อนที่ลมหายใจนี้มันจะดับสิ้นไปเสียก่อน มันจะทับถมผืนแผ่นดินแล้วมันจะหาประโยชน์อะไรไม่ได้ไม่ต่างกับท่อนไม้ท่อนฟืน ให้เรามามีศีลเรามีศีลห้าศีลแปดศีลสิบศีลสองร้อยยี่สิบเจ็ด ให้เราพิจารณาศีลเราในแต่ละวันแต่ละวันว่าวันนี้เราไป เบียดเบียนใครหรือไม่วันนี้เราไปมีมโนกรรมวจีกรรมกับใครหรือไม่เราจะสำรวมระวังต่อไปเราจะไม่พูดร้าย ไม่ทำร้าย ไม่คิดร้าย แล้วเราก็จะอดทนอดกลั้น เพราะความอดทนอดกลั้นนี้จะเป็นเครื่องเผากิเลสอย่างยิ่งนี่คือคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าทั้งหลาย ให้เราพิจารณาศีลเราสมบูรณ์อยู่ในแต่ละวันเสร็จแล้วเราก็เจริญสติอยู่ ไม่ว่าเราจะเดินอยู่จะยืนอยู่จะนั่งอยู่จะนอนอยู่จะกวาดใบไม้ทุกอิริยาบถที่เราขยับเขยื้อนเรารู้สึกรู้เนื้อรู้ตัวอยู่อย่างไม่ว่าอะไรมันคิดอะไรเราก็รู้มันทำอะไรเราก็รู้ จากที่สติที่มันหลับไหลมันก็จะกลายเป็นสติผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน มันมีศีลสมบูรณ์มีสติตั้งมั่นสัมมาสมาธิมันก็จะมาคู่กัน ที่เราเฝ้าสำรวมระวังอยู่ทุกๆอิริยาบถนั่งดูอานาปานสติดูรู้ลมหายใจ แล้วก็ทุกๆอิริยาบถที่เราขยับเขยื้อนเราสำรวมระวังอยู่อย่างนี้ เราจะเป็นผู้ทรงฌานอยู่ในระหว่างวัน ใหม่ๆมันอะไรมันก็ยากทั้งนั้นแหละเมื่อมันถูกอบรมไปมันทำไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยมันทำเหตุถูกผลมันก็ย่อมถูกเราจะรู้ด้วยตัวของเราเอง ต่อต่อไปศีลเรามันก็จะสมบูรณ์สติเรามันก็จะตั้งมั่นสมาธิเรามันก็จะทรงตัว แล้วเรามาพิจารณาชีวิตตามความเป็นจริงอย่างนี้ ทุกสิ่งทุกอย่างมันไม่สามารถบังคับบัญชาอะไรได้เลย มันไม่สามารถมีอะไรทรงตัวได้อยู่สักอย่างเลย สิ่งที่เคยชอบมันก็เปลี่ยนแปลงสิ่งที่เคยเกลียดชังมันก็เปลี่ยนแปลงมันล้วนแต่มีเหตุปัจจัยมาอาศัยกันเกิดขึ้นเท่านั้น เพราะสิ่งนี้มีสิ่งนี้จึงมีเพราะสิ่งนี้เกิดสิ่งนี้จึงเกิดเพราะสิ่งนี้ไม่มีสิ่งนี้จึงไม่มีเพราะสิ่งนี้ดับสิ่งนี้จึงดับ มันเป็นเพียงแต่อุปาทานที่เราไม่รู้เห็นตามความเป็นจริง เรามีศีลมีสติมีสมาธิมีปัญญาอย่างเงี้ยมันจะเห็นว่ารูปก็ไม่เที่ยงเวทนาก็ไม่เที่ยงสัญญาก็ไม่เที่ยงสังขารก็ไม่เที่ยงวิญญาณก็ไม่เที่ยง มันเห็นรูปก็เป็นทุกข์เวทนาก็เป็นทุกข์สัญญาก็เป็นทุกข์สังขารก็เป็นทุกข์วิญญาณก็เป็นทุกข์ มันเห็นรูปก็ไม่ใช่ตัวตนเวทนาก็ไม่ใช่ตัวตนสัญญาก็ไม่ใช่ตัวตนสังขารก็ไม่ใช่ตัวตน วิญญาณก็ไม่ใช่ตัวตน มันเห็นด้วยกำลังศีลสติสมาธิปัญญาอย่างเนี้ยเรามาเดินทำเหตุถูกผลมันย่อมถูก มันจะค่อยๆวางอุปทานขันธ์ห้าไปทีละขณะทีละขณะทีละขณะมันจะถอดเรื่องราวต่างๆถอดหัวโขนออกไปด้วยวิชาด้วยกำลังศีลสติสมาธิปัญญาอย่างเงี้ย มันจะค่อยๆวางค่อยๆเบาค่อยๆวางค่อยๆเบาเมื่อมันวางเบาถึงที่สุดอย่างเงี้ยญาณอย่างรู้มันก็จะเกิดขึ้นว่าชาติสิ้นแล้วพรหมจรรย์อยู่จบแล้วอยู่จบพรหมจรรย์แล้ว มันจะรู้เห็นโลกตามความเป็นจริงมันจะแจ่มแจ้งในธาตุสี่มันจะแจ่มแจ้งในอุปทานขันธ์ห้ามันจะแจ่มแจ้งในอวิชชามันไม่มีอะไรเป็นเราไม่มีอะไรเป็นของของเรา เมื่อมันไฟราคะโทสะโมหะมันได้ดับลงสิ้นแล้วมันได้ตัดรากถอนโคนแล้วอย่างเงี้ย เมื่อร่างกายเนี่ยมันแตกสลายมันจะไปอยู่ดินแดนที่ดีที่สุดที่มีความสุขที่สุด ที่ทุกข์แม้หน่อยเดียวก็ไม่มีที่เรียกว่านิพพาน วันนี้ก็สาธุโมทนาบุญด้วยนะ